สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแกงแล้วก็ฟังข่าวไปนะคะ เลยตั้งชื่อเมนูนี้ว่า แกงใจบันดาลแรงค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีรักษาการค่ะ ท่านใช้วลีนี้นะคะ ไปฟังข่าวกันเอาเองนะคะ สิ่งแรกเลยที่ต้องเตรียมนะคะ ก็ต้องเตรียมปลาย่างแต่ป้าไม่มีค่ะ ป้าก็ใช้ปลาดอลลี่ ย่างแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ แต่ตำลึงเนี่ยเตรียมมา2วันแล้ว ก็เก็บตำลึงที่ข้างรั้วนะคะ ลูกขนาดพอเหมาะค่ะ แล้วก็มาคว้านเมล็ดออก เนี่ยค่ะ ออกมาแกงหน้าตาดีแล้วก็อร่อยอร่อย อร่อยจริงๆนะ ป้าไม่ได้แกล้งพูดนะคะ ลูกตำลึงเนี่ยเตรียมยากหน่อยนะคะ โดยป้าก็ใช้มีดผ่าออกเป็น2ซีก แล้วก็คว้านเมล็ดออกค่ะ บางลูกที่เกือบจะแก่จัดใช้ไม่ได้เนี่ย เมล็ดก็จะแดง ส่วนลูกที่กำลังพอดีเนี่ย เราต้องเลือกที่เมล็ดเขียวนะคะ ใช้เวลานานเชียวค่ะ ต้องตั้งใจทำจริงๆจึงจะได้รับประทานเมนูนี้นะคะ สมกับชื่อจริงๆค่ะ ใจบันดาลแรงนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้เวลาคว้านไปแต่ป้าทำไม่มากนัก ตั้งใจจะทำรับประทานสักปีละครั้งเดียวล่ะค่ะ เพราะมันยากเย็นน่ะนะคะ เสียเวลาตรงที่คว้านเมล็ดเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็โรยเกลือให้มีความเหมาะสม กับตำลึงนะคะ แล้วก็คลุกค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เช้านี้ป้าก็แกงละค่ะ โดยการรวน น้ำพริกแกงคั่วกับ กะทินะคะ ให้เขาแตกมันนะคะ เมื่อเขาเดือดพล่านน่ะ จึงใส่ปลาหรือผัก ขั้นตอนนี้ก็แล้วแต่เทคนิคนะคะ จะใส่ปลาลงไปเลยก็ได้ แต่ป้า เติมหางกะทิไปก่อนค่ะ ให้ได้ในปริมาณที่เหมาะสมกับผักและปลานะคะ จากนั้นป้าก็รอให้เขาเดือดอีกรอบค่ะ พอน้ำแกงเริ่มเดือดนะคะ ก็ใส่ปลาที่ย่างเอาไว้ปลาน่าทานแล้วก็หอมหอมมากค่ะ ใส่ไป สักแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ใส่ตำลึงอะค่ะ ที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไป จากนั้นก็ปรุงรสตามชอบนะคะ ป้าก็ใส่น้ำตาลปี๊บไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่เกลือไปนิดหนึ่งค่ะ เพราะว่า ในตำลึงเนี่ยเค็มอยู่แล้วนะ แล้วก็ชิมค่ะ อาหารไทยเนี่ยต้องชิมนะ เพราะเราไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ชิมออกมาเป็นรสชาติที่เราต้องการน่ะ จากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ อร่อยจริงๆ ป้าก็จะทำปีหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะนะคะ ขอบคุณค่ะ